ไข่กระทะมาครับนี่ มีอะไรนะมีข้าวโพดแตงกวา
กุนเชียง
กุนเชียงหมูยอมะเขือเทศนะ
หมูยอ
ร้านนี้เขามีน้ำให้ฟรีนะครับนี่เครื่องปรุง
แกงกี้
โอเค โอ้เขาทำแบบไม่สุกนะอยากได้สุกก็บอกเขานะ
ใช่ ไข่หมูยอกุนเชียง อืม โอเลยเนาะ สองไม่ชอบอ่ะ
เออเนี่ยเขาไม่ชอบไข่ไม่สุกนะ
ไม่ได้เลย
อันนี้ อันนี้เป็นชุดอาหารเช้าอันนี้90 บาทนะ
โอ้สลัดอย่างเดียวเท่าไหร่นะ80
เออ
ชัยภูมิของแพงเนาะ ค่าครองชีพเขาสูงจัง
อันนี้มีอะไรเนี่ย
มีแฮมมีไส้กรอก
มีไส้กรอกให้2 ชิ้นไส้กรอก2ชิ้น3ชิ้นที่หั่นชิ้นหนึ่ง แล้วก็โบโลน่าแล้วก็แฮม พวกลองดูไส้กรอกก็ได้อร่อยไม่อร่อย
น่าจะ
ไข่น่าจะ เหมือนกันนะ
ไส้กรอกนี่อร่อยอ่ะ ไม่ใช่ไส้กรอกเซเว่นด้วยนะ
อืม
แฮมแฮมแฮม
แฮมก็ย่างดีเหมือนกันนะ
โลน่า ว่าโลน่าเขาก็ย่างนะครู เนี่ยดูรอยเตาย่าง
เออ ไม่รู้ย่างกระทะจริงหรือว่ากระทะเทียมนะ เออมีข้าวโพดด้วยอ่ะนะ
อืม
โพดก็ดีเหมือนกัน
ไส้กรอกอร่อย
อร่อยอ่ะฉันลองกินหน่อยดิ ไส้กรอกดีเนาะ ตักแฮมมากินหน่อยนะ เออ
ว่าขาดขนมปังเนาะ
เขาไม่ แล้วเขามีให้สั่งอ่ะ
ไม่ถ้าเกิดหมายถึงว่าเขามีขนมปังมาด้วยในชุดอ่ะ
อืม อืม อืมทำก็ดีนะ
คุณว่าพ่อเขาขายไม่ถูก
อืม อยากได้ไข่สุกไม่สุกก็บอกเขานะ อืม